แอนนี่ บรูซรับไม่ได้ พฤติกรรม แม่น้องมาแตน แนะควรแก้ไข ไม่ใช่แก้ตัว เผยเลิกติดตามนานแล้ววอนหน่วยงานเข้าดูแล จากกรณีที่ดาราสาวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแอนนี่ บรูซโพสต์เดือด ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวถึงประเด็นดราม่าคุณแม่น้องมาแตนออกมาโพสต์คลิปชี้แจงหลังโพสต์คลิปวิดีโอแม่ลูกแสดงความรักต่อกันโดยภาพบางช่วงที่น้องอ้อมแม่มีการจูบปากกันทำเอาชาวเน็ตเกิดความไม่สบายใจพร้อมลงความเห็นว่าไม่เหมาะสมสุดๆล่าสุดข่าวสดบันเทิงออนไลน์ได้ติดต่อไปยังสาวแอนนี่เพื่อสอบถามถึงเจตนาที่ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าว โดยเจ้าตัวบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่รักลูกมาก รวมถึงมีมุมมองในเรื่องของแม่และเด็กมานานแล้ว เวลาเห็นเพื่อนๆหรือใครทำอะไรที่พอจะตักเตือนกันได้ในเรื่องความสัมพันธ์ของแม่ลูกก็จะทำมาตลอด ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นแม่ที่ดีที่สุด แต่ในฐานะที่ตัวเองเป็นคนที่คนรู้จัก อาจจะสามารถที่จะพอตักเตือนกันได้บ้างก็จะทำติดอตามดูคลิปของแม่น้องมาแตนมานานแค่ไหน ปีกว่าแล้วค่ะ ตั้งแต่ใน TikTok ตอนแรกก็ชื่นชมเพราะมองว่ามันก็ดีเหมือนกันที่มีคนนำเคสของน้องที่เป็นเด็กพิเศษมาให้ดู บางทีมันก็เป็นอุทาหรณ์หรือเป็นวิทยาทานให้คนอื่นได้ดู อย่างตัวเองก็ไม่ได้บอกว่าเลี้ยงลูกโกดอีที่สุด แต่อันไหนที่เราปรับปรุงแล้วลูกเราดีขึ้นก็เอามาทำเป็นคลิปให้คุณแม่ท่านอื่นได้ทราบ เผื่อจะได้ลองเอาไปทำตามแล้วจุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเริ่มไม่โอเคแล้ว เริ่มทำคลิปบ่อยมากขึ้นเกี่ยวกับอารมณ์ของน้องที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วพอตักเตือนก็มักจะมีคำตอบมาว่า ต้องทำคลิปค่ะ ต้องให้ทุกคนรับทราบค่ะว่าแม่นี่อดทนแค่ไหนกับลูกที่เป็นแบบนี้ แล้วลูกก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง คือลูกมีอารมณ์รุนแรงมากขึ้นเนื่องจากลูกไปแอบดูทีวี แล้วซึ่งคำนี้มันซ้ำหลายครั้งแล้ว เรามองว่าแล้วทำไมไม่ตัดปัญหาที่ต้นตอต้นดอคือทีวีใช่ไหม การแอบดูของน้องคือแอบดูช่วงไหนคุณต้องรู้สิ แล้วทำไมปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือพอมันเริ่มมีเคสซ้ำแบบนี้เรื่อยๆ เรามองว่ามันไม่ได้เกิดการแก้ปัญหา แต่กลับเป็นไปถ่ายหน้าน้อง ถ่ายอาการน้อง ถ่ายอารมณ์ของน้องแทนทุกครั้งที่เข้าไปเตือนก็จะโดนตอบกลับมาตลอด เหรอ ตอนแรกก็เหมือนแบบค่ะคุณแม่จะนำไปปรับปรุงแก้ไข เสร็จแล้วพอหลายๆ ครั้งเข้าแม้แต่เราเองหรือคนดูเอง ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์รุนแรงของน้องเท่านั้น แต่บางครั้งเอาน้องมาไลฟ์ คือโลกไม่ได้ใจดีกับทุกคน พอมีคนมาทำให้น้องของขึ้นก็คืออารมณ์ไม่ดีนั่นแหละก็ควรจะหยุดเอาลูกมาไลฟ์ แต่กลับบอกว่าการเอาน้องมาไลฟ์คือการทำให้น้องดีขึ้นในเชิงจิตวิทยา เราก็อยากบอกว่าได้ไปถามใครไหมว่าน้องดีขึ้นหรือเปล่าพอมีคนมาติดติงว่าอย่าทำอย่างนี้ แม่ต้องพอได้แล้ว อีกคลิปหนึ่งเขาก็จะมาตอบคำถามซึ่งตอนอเหมือนการไถไปเรื่อยๆไม่ได้รู้จักกับแม่น้องมาแตนเป็นการส่วนตัว ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวค่ะ เราติดตามเขาเพราะอยากเห็นพัฒนาการของเด็กที่ดีขึ้น แต่ปรากฏสุดท้ายปลายทางจนวันนี้ ในที่สุดสิ่งที่เราไม่อยากจะให้เกิดมากที่สุดก็คือสิ่งที่เราได้เห็นในต่างประเทศ เช่น ลูกผู้หญิงถูกพ่อผู้ชายซึ่งใช้พฤติกรรมเดียวกันแบบนี้ อาจจะเป็นการจำหน้าอกหรือตับอวัยวะเพศ แต่เราไม่อยากจะเห็นในเมืองไทย แต่พอเรามาเห็นแล้วแม่บอกว่าน้องยังเด็กอยู่สำหรับสายตาแม่ใช่ค่ะสำหรับสายตาของแม่ทุกคนลูกจะแก่แค่ไหนก็ยังเป็นลูกของเราแต่พฤติกรรมที่เราทำกับลูกต้องโตและพัฒนาไปพร้อมๆกับร่างกายสติปัญญาและความรู้สึกของอเขาพอเราเห็นแบบนี้ก็รู้สึกรับไม่ได้ถามว่าเป็นเรื่องของเราไหมไม่ใช่เรื่องของเราหรอกแต่เราอยากให้สังคมเห็นว่าพฤติกรรมแบบนี้พ่อแม่ไม่ควรทำกับลูกการจูบปากหรือว่าการกอดหอมหรือเห็นหนอนของน้องเห็นแล้วหัวเราะอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ควรที่จะถ่ายตรงนั้นออกมาลงในโซเชียลไหมเราเป็นผู้ปกครองบุตรเราควรที่จะเป็นคนแรกคนเดียวในโลกนี้ที่ต้องปกครองบุตรอย่างแบบ 100% เต็ม แล้วการที่ไปจับส่วนใดส่วนหนึ่งของลูกเด็กธรรมดาหรือเด็กพิเศษก็ช่างการกอดจูบลูบคลำแบบนี้ซึ่งเด็กเขาทนแล้วถึงเขาจะไม่ได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดแต่เราไม่จำเป็นต้องเอาคลิปมาลงก็ได้แล้วสิ่งที่มันเอะใจมากที่สุดดอกไม้เตะกูคือเขาเหมือนป้ายความผิดให้ลูกกว่าขอลูกแล้วเอาลงได้ไหมเดี๋ยวนะ วิจารณญาณอยู่ที่ใครวิจารณญาณอยู่ที่เราใช่ไหมในเมื่อเขาเป็นเด็กพิเศษวิจารณญาณอยู่ที่พ่อแม่นี่คลิปไหนลงได้คลิปไหนลงไม่ได้ ลูกชายอะค่ะถ้าเกิดว่าเขาเริ่มมีอารมณ์ทางเพศแล้วเราไม่ควรทำให้มันเป็นเรื่องตลกแต่ให้เป็นเรื่องธรรมดาปกติอยู่ในที่มิดชิดและมีเวลาให้เขาอยู่กับตัวเองเพราะนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนแต่เราสามารถสอนในธรรมชาติของเขาให้เป็นระบบระเบียบและเป็นเวลาแล้วเขาจะรู้ว่าเวลาไหนที่เขาควรที่จะทำอะไรกับตัวเองแล้วไม่จำเป็นต้องมาอธิบายให้ชาวบ้านฟังว่าวันนี้วันพระวันโกนห้ามทำนะ คือแบบจะร้านในยิ่งพักก่อนแม่ ล่าสุดแม่น้องมาแตนออกมาโพสต์หลายคนคิดว่าเขาหมายถึงเราหรือเปล่า ยังไม่เห็นค่ะเห็นไหมล่ะเห็นพฤติกรรมหรือยังนี่ไงคะความที่เขาไม่เปิดใจฟังใครขนาดเราเป็นบุคคลสาธารณะมีความปรารถนาดีที่จะพูดเขาก็ยังไม่ฟังยินดีที่จะแขวะแล้วพร้อมที่จะฟาดกลับพร้อมที่จะฟาดกลับบอกว่าหายโตลูกล่องมาเป็นออทิสติกดูแล้วว่าจะเข้าใจจะรู้สึกว่ามันเป็นยังไง ขอโทษนะคะเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ใน TikTok อย่าเอาแต่แค่ออทิสติกเลยน้องๆบางคนเป็นมากกว่านี้อีกเยอะบกพร่องทั้งทางร่างกายและจิตใจเป็นทั้งสมาธิสั้นเป็นทั้งออทิสติกแต่ทำไมเขาใช้ความอ่อนโยนนุ่มนวลการเลี้ยงลูกที่เป็นวิทยาทานให้คนดูจริงๆไม่ใช่เคสแค่คุณแม่คนเดียวนะคะเคสคนอื่นเขาหนักกว่าคุณแม่อีก แล้วคุณแม่รู้ได้อย่างไรว่าแอนผ่านอะไรมาบ้างแอนเลี้ยงลูกแอนไม่ดีอย่างไรคุณแม่ไม่ได้มาติดตามดูชีวิตของแอนตั้งแต่เริ่มต้นของการเลี้ยงลูกจนถึงทุกวันนี้อยากจะบอกว่าน้องทีกว่าจะมาเป็นทีคายุได้วันนี้สมอาทิสั้นมาก่อนนะคะกว่าลูกแอนจะนิ่งที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้วกินยาแล้วด้วยจนแอนบอกว่าไม่ต้องกินแม่จะรักษาด้วยความรักของแม่เอง แล้วสุดท้ายวันนี้มันก็เกิดขึ้นน้องเรียนหนังสือดีเรียนหนังสือเก่งไม่มีอาการสมาธิสั้นไม่ต้องไปหาหมอเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะว่าใคร เรายังไม่รู้เลยว่าเขาเจออะไรมาบ้าง อย่าบอกว่าออทิสติกเนี่ยลองมาเป็นดูสิ ทุกโรคมันไม่ควรที่จะเป็นทั้งนั้นแหละ เด็กก็ไม่ควรที่จะเป็นค่ะ แต่ในเมื่อเด็กเขาเป็นแล้วเราต้องหาวิธีแก้ ไม่ใช่หาวิธีแก้ตัว แต่หาวิธีแก้ไขให้ลูกเราดีขึ้นแอนบอกแล้วว่าแอนไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุด แต่อย่างน้อยแอนก็ผ่านอะไรมาเยอะมากพอและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนลูกดีขึ้น ไม่ต้องมานั่งกินยา เอาง่ายๆนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องถ่ายคลิปลูกที่แบบไม่ปกติลงโซเชียลเพราะเขาเป็นเยาวชน ยังติดตามดูอยู่ไหม จริงๆไม่ติดตามดูมานานแล้วค่ะ บล็อกไปเลยเพราะว่าทนไม่ได้รับไม่ได้ คนเป็นแม่ที่เห็นคนเป็นแม่ด้วยกันมีความรู้สึกว่าเหมือนขยี้ในสิ่งที่ลูกเป็น แต่ไม่ได้ทำให้ลูกหาย เมื่อบล็อกแล้วก็คิดว่าไม่ได้ดูมานานเกินกว่า 6 เดือนแล้วค่ะ ทำใจไปแล้วเพราะรู้ว่าเราไม่สามารถช่วยอะไรได้ เขาไม่ฟังใครเลย จนสุดท้ายที่บอกว่าสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดและสิ่งที่ไม่อยากให้เห็นในสังคมไทยมากที่สุด แล้วมันได้เกิดขึ้นแล้วก็คือภาพอย่างนี้ เราก็เลยมองว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย คือสังคมต้องช่วยด้วยแล้วอะไม่ได้ช่วยกันไปรุมประณามแม่เขานะคะ หรือว่าไปรุมดูหมิ่นเกลียดชังเขา แต่หน่วยงานไหนก็ได้ที่เกี่ยวกับสิทธิ์ของเด็กโดยตรง อยากให้เขาไปดูหน เอกอ้อยว่ามันสมควรหรือยัง พอได้หรือยังที่คุณแม่จะเลิกทำอย่างนี้กับบุตรของตัวเอง เข้าใจคำแม่เลี้ยงลูกไม่เหมือนกันในโลกใบนี้ การแสดงออกไม่เหมือนกัน แต่การแสดงออกแบบนี้ออกสู่สาธารณชนควรมีหน่วยงาน เข้าไปดูแลได้แล้วไหม